แต่วันนี้เก่งกาจมากถุงเท้าไม่ได้เอามา ครูไปเล่น
ขอเรียนเชิญท่านญาติธรรมทุกท่านกราบถวายความนอบน้อมแด่องค์ครูบาอาจารย์องค์หลวงปู่พุทธอิสระพร้อมกันค่ะ กราบ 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 ขอเรียนเชิญทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย ด้วยบทอรหังสัมมาพร้อมกันค่ะ อา กราบ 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 ขอเรียนเชิญทุกท่านอาราธนาศีลห้าพร้อมกันค่ะ มา
ไปตั้งใจรับไตรสรณคมและศีลคอยว่าตาม นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉาม
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคะมะนังนิติตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเม รยะมัชฌะปมา ทฐา นา เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจ สิกขาปทานิศีลทั้งห้าท่านทั้งหลายได้รับแล้ว สีเรนะสุขติงยันติศีลทำให้สู่แดนสุคติ สีเรนะโภคสัมปทาศีลทำให้เกิดโภคทรัพย์ สีเรนะนิพพุติงยันติศีลทำให้สู่พระนิพพาน ตัสมาสีรังวิโสทะเยท่านทั้งหลายจงตั้งใจรักษาศีลให้บริสุทธิ์กราบสามหน
กราบ กราบ กราบ
เจริญธรรมเจริญสุขท่านผู้รับชมรายการปุจฉาวิสัชนา ญาติโยมพุทธบริษัทผู้ ชุมนุมกันณสถานที่ศาลาการประเรียน อาวาสวัดอ้อน้อย ที่มา ฟังธรรมประจำเดือนทุกท่าน คุณพิธีกร อะไร
เทวินครับ จอห์นสันครับ
เขาเขียนมันสะท้อนแสงตามองไม่เห็น แต่ที่รู้ๆก็คือ คุณจอห์นสันนะ
ครับผม
รู้สึกรายการนี้ใช้พิธีกรเปลืองมาก หายหน้าไปนานไปอยู่ไหนมา
ก็ อยู่แถวๆเนี้ยครับผม
เหรอ ฉันนึกว่าเอ๊ะคุณไปไหนไปไปเมืองนอกไปไหนไม่ ไม่เห็นหน้า วันนี้มาไงมากับฝนเหรอ
วันนี้พอดีว่าเลือกตั้งเสร็จแล้วครับผม พอดีทาง
อ๋อ
ทางพี่แปะครับที่เป็นคนผลิตรายการเขาก็ อยากให้มาครับ
โปรดิวเซอร์ไปเรียกมา
โปรดิวเซอร์นะครับผมตามมา
อืม
อยากจะมาอยู่แล้วด้วยครับ
เอ๊ะวัน วันนี้รู้สึกคนไปไหนกันหมดแล้ว อ๋อเหรออ้าวแล้วพวกนี้เลือกแล้วเหรอ อืม เลือกแล้วก็ดีแล้ว เลือกคนดีไหม ก็เลือกคนดีทุกคนแหละ พอถามว่าเลือกคนดีก็เลือกคนดีทุกคนน่ะ พอเลือกแล้วมันมาไม่ค่อยจะดีหรือเปล่าไม่แน่ใจ บ้านเมืองเราไม่รู้ว่ามันจะจบลงตรงไหนถ้าหากว่าเรา เรายังฝากชีวิตตัวเองไว้กับการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นคำตอบสุดท้ายของอนาคตชีวิตบ้านเมือง ด้วยเหตุผลว่า เราไม่รู้ว่าคนที่มารับหน้าที่มาอาสาที่จะทำงานแทนเราเพื่อบริหารจัดการบ้านเมืองเนี่ย เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นคนดีมีความสามารถเป็นคนที่ ได้เห็นคุณค่าของ ชีวิตของประชาชนเห็นคุณค่าของสิ่งแวดล้อม เห็นคุณค่าของแผ่นดินประเทศชาติ แล้วก็ทำให้พยายามที่จะสร้างมูลค่า มูลค่าร่วมไม่ใช่มูลค่าเฉพาะเฉพาะตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร แต่แต่เราก็หวังกันยังหวังกันไปเรื่อยๆหวังว่าได้มีโอกาสเลือกตั้งแล้วจะได้เปลี่ยนใหม่จะได้หาคนดีเข้ามาทำหน้าที่ใหม่ ทำการงานแทนเราได้ใหม่อะไรก็ว่าไป ก็หวังกันมาชั่วชีวิตคนคนหลายคนที่นั่งอยู่นี่ก็ตั้งแต่เริ่มประชาธิปไตยใบแรกจนถึง จะใบสุดท้ายอยู่แล้วก็หวังกันไปเรื่อยๆแต่มันก็ยังไม่จบอยู่ในคำตอบที่ว่าทำให้สังคม งดงาม สิ่งแวดล้อมรุ่งเรือง เอ่อเศรษฐกิจ พออยู่พอได้พอมีพอเป็นพอกินไม่อดไม่ขวาดไม่ฝืดเคือง แล้วก็ไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินใคร แล้วสุดท้ายก็ประเทศชาติสงบเย็น ยังไม่ได้คำตอบนี้ได้สักที ทีก็น่า ฟังแล้วก็น่าเบื่อหน่ายพูดแล้วก็น่าเบื่อหน่ายหรือคิดแล้วก็น่าเบื่อหน่ายแต่เราก็จำเป็นต้องทำทำหน้าที่ไปเรื่อยๆแต่อยากจะบอกว่า ไม่ว่าใครก็ตามที ต้องไม่ลืมที่จะทำหน้าที่ของตนเพราะวิธีทำหน้าที่นั่นเป็นวิถีแห่งการสร้างบุญอย่างหนึ่ง พระพุทธเจ้าสอนให้ทำบุญโดยการทำหน้าที่ บอกเอาไว้ในบุญกิริยาวัตถุสิบอย่างหนึ่งในสิบอย่างก็คือการได้ทำหน้าที่ พ่อทำหน้าที่พ่อผัวทำหน้าที่ผัว เมียทำหน้าที่เมียลูกทำหน้าที่ลูกครูบาอาจารย์ทำหน้าที่สังคม นักการเมือง รวมทั้งข้าราชการไพร่ฟ้าประชาชนต่างคนต่างทำหน้าที่ถ้าทุกคนถูกต้องในหน้าที่ก็เป็นความอิ่มอกอิ่มใจ ไอ้ความอิ่มอกอิ่มใจผ่อนคลายสบายใจนะเป็นบุญอย่างหนึ่ง เป็นเป็นบุญอย่างหนึ่งที่จะทำให้แก่กันและกันโดยไม่ต้อง ไม่ต้องบริจาคไม่ต้องให้อะไรแค่ได้ทำหน้าที่ของตน ในที่สุดพระเถรเถรชีก็ได้ทำหน้าที่ให้ตรงและถูกต้อง ก็ฝากเอาไว้อย่างนี้แล้วกันสำหรับนักเลือกตั้งทั้งหลายก็ รวมทั้งผู้อาสาเข้ามาและผู้ที่จะไปเลือกเขาเข้ามาก็ให้ต่างคนต่างทำหน้าที่ ดูคนที่เขารับผิดชอบและสำนึกในหน้าที่แต่ก็เลือกไปแล้วนี่ทำยังไงได้ ก็ได้แต่มามองว่าเราก็ทำหน้าที่ในส่วนของเราให้ดีที่สุดให้ได้มากที่สุด ให้ได้คุ้มที่สุดให้ได้รอบคอบที่สุด ให้ได้ประโยชน์สูงสุดก็แล้วกัน วันนี้คุณมามีอะไรมาคุยกับฉัน
มีเยอะเลยครับ
เยอะว่า
ผมก็ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีนะครับผมทุกทุกท่านนะฮะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการปุจฉาวิสัชนาถามมาตอบให้โดยหลวงปู่พุทธอิสระนะครับผมผมก็จอห์นสันเทวินคุณารัตนาวัฒน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ครับ ก็สำหรับคำถามนะฮะก็สามารถทยอยทยอยส่งเข้ามาได้ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยหรือว่ามีปัญหาที่ยังติดขัดในชีวิตอยู่แล้วยังแก้ไม่ได้ก็เรียนถามมาทางหลวงปู่ได้เลยนะครับผม ก็ขอเริ่มคำถามแรกนะครับปุจฉาครับ
วิสัชนา
ถ้าจะสร้างพระซัมปอฮุกสูงสองเมตรสิบนะครับจำนวนสามองค์ด้วยกันอยากจะมาถวายไว้ที่วัดอ้อน้อยจะได้ไหมครับ
เดี๋ยวนี้วัดน้อยเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ ใครๆก็อยากเอาไอ้นู่นมาให้เอาอยากไอ้นี่มาให้ พระก็อยากเอามาให้ หมาก็อยากเอามาให้ หมูก็เอามาให้ตั้งเต็มวัดไปหมด เออไม่เห็นเอาลูกสาวมาให้บ้างเลยอ่ะ ก็ไม่เป็นไรอยากเอามาถวายก็ไม่ได้ว่าอะไร ไม่ได้ไม่ได้ตำหนิตีว่า อนุโมทนา จบ
ปุจฉาครับ
วิสัชนา
อยากทราบว่าตาเป็นต้อเนื้อ ถ้าไม่รักษาด้วยวิธีลอกต้อเนื้อออกจะมีวิธีอื่นบ้างไหมครับปัจจุบันนี้รู้สึกเคืองตาทุกวันเมื่อเวลาโดนลมหรือว่าใช้สายตามากๆ
คนไทยเราเนี่ยจะรักษาหน้ามากกว่ารักษาตีนกับตานะ สังเกตดูว่าเราลงทุนกับเรื่องหน้าเนี่ยมากมโหฬารแต่ระหว่างตีนกับตาเนี่ยไม่ค่อยสนใจทั้งๆที่ตีนกับตาเนี่ยมันทำประโยชน์ให้กับชีวิตมากกว่าหน้าด้วยซ้ำนะ แต่เราลงทุนกับหน้าเนี่ยโอ้โหแพงแสนแพงอะทุ่มเทเงินทอง แต่ตานี่เราไม่ค่อยสนใจบางทีเราจะสังเกตคนขับมอเตอร์ไซค์แว่นเว่นก็ไม่ใส่ตัว ผงแมลงอะไรเข้าก็เบิ่งตามองไปเรื่อย เอ็นคนไทยก็จะเป็นโรคตานี่เยอะมาก เพราะไม่ไม่ค่อยระมัดระวังโรคตาว่างๆก็หา อยากฝากว่าวิธีการโรคและแก้โรคพวกนี้เนี่ยโรคตาเนี่ยอย่างทำอย่างที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยใส่แว่นเนี่ย อื ใส่แว่นให้มันได้ป้องกันแสงป้องกันฝุ่นป้องกันลมที่มันมากระทบกับเยื่อตาที่มันบอบบาง ได้มากที่สุดให้ได้มากที่สุดก็จะทำให้ยืดอายุการใช้ลูกตาหรือสายตาไปได้ยาวพอสมควร แล้วโรคที่เป็นเนี่ย ให้หมอเขารักษาซะเถอะ เพราะว่าโรคต้อเนื้อเนี่ยมันจำเป็นจะต้องได้รับการเดี๋ยวนี้เขามีวิธียิงเลเซอร์ใช่ไหม ฉายแสงยิงเลเซอร์ที่มันไม่กระทบต่อประสาทตา แล้วก็ทำได้ง่ายแล้วใช้เวลาเร็ว ไม่ไม่เจ็บปวดไม่ไม่ทรมานมาก ก็ไปทำไปรักษาแต่จะมาถามว่าหาสมุนไพร โรคต้อทั้งหลายเนี่ยสมุนไพรอะไรก็ ก็ยังยังพัฒนาไม่ได้ถึงขั้นนั้นอย่างดีก็แค่บำรุงประสาทตาให้มันแข็งแรง ให้มันแจ่มใส สมัยก่อนนี่อยู่ป่าก็เคยแนะนำให้ ให้พวกกะเหรี่ยงที่เขาเป็นโรคต้อเนื้อให้ใช้น้ำมันมนที่หุง หยอดแต่มันจะแสบแล้วทรมานแต่ขึ้นเช้าขึ้นมามันก็จะออกมาเป็นฝ้าๆเป็นขี้ตากลัดออกมา แต่วิธีก็คือต้อง ใช้ไอ้น้ำไอ้ไอ้ไม้จิ้มฟันสะอาดสะอาดจุ่มลงไปในน้ำมันมนที่หลวงปู่ แล้วก็หยดลงไปข้างละหนึ่งหยด แต่มันจะแสบมากแล้วเช้าขึ้นมาก็จะสว่างขี้ตามันก็จะมันจะไปกัดเอาไอ้ไอ้ส่วนที่มัน เป็นต้อเป็นอะไรเนี่ยออก หน้าตาก็จะสว่างใสพวกกะเหรี่ยงเขาชอบ สมัยก่อนนี่แนะนำเขาใช้ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้อยากแนะนำเพราะเราเคยใช้แล้วเราก็รู้สึกว่าทรมานแสบอู้มันแสบ แต่พอหลังจากนั้นแล้วมันก็จะหาย มันก็จะดีขึ้น
จัดตรงไหน
แล้วก็หายาบำรุงประสาทตากิน จบ
ปุจฉาครับ
วิสัชนา
ปรมัตถปารมี แปลว่าเข้าถึงความหลุดพ้น หรือว่าจะไม่เกิดแล้วใช่หรือไม่ครับ
เสียงคุณมันมันจะใกล้ไมค์เกินไปหรือว่าไอโก้มันเยอะพระอะไรนะ
ปรมัตถปารมีครับ
วัชระปรมิตา ฮะ ปรมัตถบารมีอ๋อ
ปารมัตถปารมี
ปรมัตถบารมีเนี่ยคือบารมีเนี่ยมันมีอยู่สามอย่างนะ หนึ่งก็คือสามัญญบารมีคือบารมีที่ทั่วๆไปยกตัวอย่างเช่น ยกให้ฟังว่า เราบริจาคเงินบริจาคทรัพย์เนี่ยเขาเรียกว่าสามัญบารมี พอมาถึงคราวที่เราจำเป็นจะต้องบริจาคอวัยวะ อวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเราเนี่ยอย่างนั้นเขาเรียกว่าอุปปะบารมี แต่เมื่อคราวที่เราจำเป็นต้องให้ชีวิตเป็นทานและเป็นอุทิศแก่สรรพสัตว์เนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่าปรมัตถบารมี นี่คือลักษณะปรมัตถบารมีแต่ไม่ได้หมายถึงว่าปรมัตถบารมีแล้วจะไม่กลับมาเกิดอีกไม่ใช่ จบ
สาธุ ปุจฉาครับ
วิสัชนา
เราควรหมั่นฝึกจิตภาวนาอย่างไร เพื่อที่จะคลายความยึดมั่นถือมั่น ในการยึดติดในความเป็นตัวตนของตนเอง อันจะนำไปสู่ความพ้นทุกข์ครับ
มัน มันมีสองกรณี กรณีหนึ่งก็คือกรณีของคนที่ ขาดสติก็ต้องฝึกสติเยอะๆ เพราะว่าสติมันเป็นเครื่องทำให้เราเข้าถึงสภาพธรรมที่ปรากฏตามความเป็นจริง แต่ถ้าเมื่อใดที่เราไม่มีสติให้พยายามฝึกให้ตาย สุดท้ายมันก็ได้เป็น เป็นสิ่งที่ไม่รู้จริงตามสภาพธรรมที่ปรากฏ ดังนั้นต้องฝึกสติ หลังจากฝึกสติได้สติแล้วก็พิจารณา อนิจจังทุกขังอนัตตา หรือที่มีบางสำนักเมื่อวาน เมื่อวันซืนนี้มีพระสำนักหนึ่งอะไรโพโพนะครับ เขาพยายามที่จะมาพูด พูด พูดชวนหลวงปู่ให้ไป ไปที่สำนักนี้ เราก็เลยถามว่าสำนักท่านสอนอะไร เขาบอกว่าสำนักเขาสอนเรื่อง เรื่อง ความไม่มีตัวตน ก็คือความเป็นอนัตตาความไม่มีตัวตน ไม่มีแม้กระทั่งผู้ถูกมอง ไม่มีแม้กระทั่งผู้ถูกมอง ไม่มีแม้กระทั่งผู้รู้ และไม่มีแม้กระทั่งตัวรู้ เราฟังฟังก็เออ ก็ดี ก็ถือว่าเป็น เป็นการมองการไม่มีที่ ที่น่าจะ จะถูกตรง แต่พอพอฟังไปฟังมา เขาก็บรรยายว่าก่อนจะเริ่มก็ต้องมีการไหว้ครู แล้วก็มีการสมาทานกรรมฐาน แล้วก็มีการขอเข้ามา